สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
Sanook Cook สนุกคิดค่ะ
พี่ปาล์มค่ะ
น้องไข่มุกเองนะคะ
ค่ะ วันนี้พี่ปาล์มจะพาไข่มุกนะคะ และเด็กๆที่บ้านนะคะ มารู้จักผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆกัน คือมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
ข้างในมะพร้าวเวลาเราปอกออกมาเนี่ย ข้างในก็จะเห็นว่ามีน้ำมะพร้าว แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ
ค่ะ
หนูอยากรู้ไหมคะว่าน้ำมะพร้าวมีรสชาติเป็นยังไง
ค่ะ
ลองชิมนะลูก
ได้ค่ะ ชิมแล้วนะคะ
ในน้ำ ค่ะ ในน้ำมะพร้าวเนี่ยก็จะช่วยดับกระหายได้ด้วยนะคะ มีรสชาติเป็นยังไงคะ
มันหวานแล้วก็ซ่าๆนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ น้ำมะพร้าวถ้าสดจริงๆนะคะ ก็จะมีรสซ่าด้วย ไข่มุกรู้ไหมคะว่าน้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวเนี่ย นอกจากมีโพแทสเซียม แมกนีเซียม วิตามิน บี แล้ว ยังมีวิตามินซีด้วย
แต่ปกติวิตามินซีมันจะเปรี้ยวๆไม่ใช่เหรอคะ ในน้ำมะพร้าวมันไม่เปรี้ยวเลยนะคะ
ใช่ คือปกติแล้วเราจะรู้ว่าวิตามินซีมาจากผลไม้รสเปรี้ยวแต่มะพร้าวอันนี้ก็อุดมไปด้วยวิตามินซีเช่นเดียวกันค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มะพร้าวนอกจากกินผลแบบนี้แล้วเราสามารถทำเป็นน้ำกะทิได้ด้วยนะคะ หนูรู้ไหมว่าน้ำกะทิก็ทำมาจากมะพร้าวเหมือนกัน
ค่ะ ไม่เคยรู้เลยนะคะ แต่เนี่ยแหละค่ะได้รู้เป็นครั้งแรก
อ๋อ ดีมากเลยลูก อันนี้ก็คืออาหารคาวกับอาหารหวานที่ได้มาจากน้ำกะทิเหมือนกัน
ค่ะ จริงเหรอคะ
ใช่ลูก อันนี้คือแกงเขียวหวาน
ค่ะ
นะคะ อันนั้นทายไม่ยากเลยอะไรลูก
ห่อหมกค่ะ
ห่อหมกก็ทำมาจากกะทิเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขนมหวานอันนี้ก็คือ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ
คองแคลงน้ำกะทิค่ะ แล้วก็มีวุ้นมะพร้าวนะคะ วุ้นกะทิ
อันนี้หนูชอบที่สุดเลยค่ะ
แล้วก็ขนมตะโก้นะคะ
ค่ะ
และอันนี้อะไรเอ่ย
ขนมกล้วยค่ะ
ขนมกล้วยใครทำ
หนูทำเองค่ะ
<laughs> วันนี้ไข่มุกทำขนมกล้วยมาฝากปาล์มด้วยนะคะ ซึ่งขนมกล้วยที่ไข่มุกทำไข่มุกบอกว่าทำง่ายมากเลย
ค่ะ
หนูลองบอกน้องๆกับพี่ๆทางบ้านซิว่าขนมกล้วยทำยังไงลูก
ได้เลยค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็บดกล้วยค่ะ เป็นขยำก็ได้นะคะ แล้วก็นำแป้งมาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิเนี่ยแหละค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
ใส่น้ำกะทิค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มรสชาติ แล้วก็ใส่กล้วยนะคะ เป็นกล้วยอะค่ะ ที่เราขยำไว้ใส่ลงไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชิมรสชาติค่ะว่ามันอร่อยดีหรือยังค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งเลยค่ะ
นำไปนึ่ง ไข่มุกพี่อมขอชิมนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
อยากรู้จริงๆว่าไข่มุกทำขนมกล้วยอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราสักครู่นะคะพี่อมขอชิมนิดนึง อืม อร่อย หวานธรรมชาติหนูใส่น้ำตาลไม่เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ากล้วยหวานอยู่แล้ว พี่อำสงสัยจังเลยหนูได้ใส่มะพร้าวลงไปด้วยหรือเปล่า เนื้อมะพร้าวไปด้วยหรือเปล่า
ใส่ค่ะ
ได้รสชาติของเนื้อมะพร้าวเลยนะคะ เนื้อมะพร้าวที่หนูได้ไปเนี่ยเพิ่มไฟเบอร์ในขนมหนูด้วย
อ๋อ
ดีไหมคะอืม
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
พี่ปาล์มคะแล้ววันนี้จะทำขนมอะไรเหรอคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำโคโคนัทบอลกันนะคะ
ค่ะ
มะพร้าวที่พี่ปามบอกว่านอกจากมาทำสิ่งที่เราโชว์ไปแล้วนะคะ ยังมาทำเกล็ดมะพร้าวได้ด้วย ซึ่งเกล็ดมะพร้าวอันนี้ค่ะ จะเป็นส่วนประกอบในการที่เราจะมาทำขนมโคโคนัทบอลกัน
แบบนี้หนูชอบมากๆเลยค่ะ
ใช่ อันนี้ก็คือผ่านกรรมวิธีซึ่งเป็นธรรมชาตินะคะ เหมือนมะพร้าวแห้ง
ค่ะ
นะคะ โอเค หนูอยากลองชิมไหมคะ
ได้ค่ะ
เกล็ดมะพร้าวก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะได้โพแทสเซียมและได้ไฟเบอร์สูงด้วยสำหรับเด็กๆนะคะ
มันจะมันๆ แล้วมันก็จะหอมๆหน่อยค่ะ
<laughs> หนูรู้ไหมว่าการที่เรากินมะพร้าวหรืออาหารที่ควบคุมฮอร์โมน ไม่ทำให้ร่างกายอักเสบเนี่ยทำให้เราไม่ป่วยด้วยนะคะ โพแทสเซียมเนี่ยจะช่วยให้กรดและก็ด่างในร่างกายของเราสมดุล ซึ่งถ้าทุกอย่างในร่างกายเราสมดุลเราก็จะไม่ป่วย
ดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมในการทำโคโคนัทบอลของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้วค่ะ พี่ปาล์มคะมันมีอะไรบ้างเหรอคะ
ส่วนผสมก็หลักๆเลยก็คือมีเกล็ดมะพร้าวนะคะ แบบละเอียดกับแบบหยาบนะคะ ถ้าปามแนะนำเนี่ยแนะนำเป็นแบบละเอียด แต่ในกรณีที่หายากก็ใช้แบบหยาบก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็มีเนยถั่วลูก มี rice malt syrup นะคะ ซึ่งให้ความหวานนำมาจากข้าวนะคะ ถ้าไม่มี rice malt syrup ใช้น้ำผึ้งแทนได้นะคะ แล้วก็มี superfood อีกแล้วค่ะ ก็คือ chia seed นะคะ chia seed ใส่นิดเดียวนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็มีไขมันดีค่ะ นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าว
พี่ปาล์มคะ chia seed คืออะไรคะ
<laughs> chia seed นะคะ เป็น superfood ชนิดหนึ่งค่ะ
superfood คืออะไรเหรอคะ
superfood เนี่ยเขาบอกว่ามาจากคำนิยามว่า eat less but more ก็คือกินน้อยๆ แต่คุณค่าทางอาหารสูง chia seed เนี่ยเป็นไขมันดีชนิดหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็กินดีกับลำไส้ด้วยนะคะ แล้วก็การที่เรากินอาหารที่ดีทำให้ร่างกายเราไม่อักเสบ การที่ร่างกายเราไม่อักเสบคือเราจะไม่มีวันป่วยเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะใส่ไปด้วย
ค่ะ
โอเค ส่วนผสมที่เราเตรียมมาวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ทำร้ายกับร่างกายเราเลย เพราะฉะนั้นหนูสามารถใส่ได้ที่หนูต้องการเลยค่ะ
ค่ะ
ประเด็นก็คือขอให้ปั้นง่ายเป็นลูกกลมๆแบบนี้ ใส่พอดีคำนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อาม
ใส่อะไรก่อนคะ
ค่ะ พี่ปาล์มมักจะเริ่มจากเกล็ดมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
แล้วพี่ปาล์มชอบใช้เกล็ดมะพร้าวแบบละเอียด พี่ปาล์มว่าปั้นง่ายดี
ค่ะ
ค่ะ แล้วนี้พี่ปาล์มก็อาจจะใช้น้อยนิดนึง ไข่มุกทำไปฝากเพื่อนๆทางบ้านได้เลยนะลูก ที่อยู่ที่บ้านหนูทำไปฝากคุณพ่อคุณแม่ได้เลย
ได้
หนูจะใช้เยอะๆได้เลยลูก ค่อยๆผสมไปทีละนิดก็ได้นะคะ
แล้วก็อันนี้
ค่ะ
อันนี้ใส่กี่ช้อนเหรอคะ
พี่อามขอแนะนำให้ใส่ช้อนนึงก่อน ถ้า มันยังรู้สึกว่ายังเหนียวไม่พอเราก็ใส่เพิ่มได้ลูก เด็กๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ สามารถที่จะทำเองได้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือทำโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ในการทำอะไรเยอะเลยนะคะ
พี่ปาล์มคะใส่แค่ไหนล่ะคะ
น้ำผึ้งกับไรซ์มอลต์ไซรัปเราไม่ควรใช้ปริมาณเกินสองช้อนโต๊ะต่อวัน พี่อามแนะนำให้เป็นสองช้อนชาก่อนค่ะ
อันนี้ช้อนที่หนึ่งไปแล้วนะคะ
ค่ะ โอเค
อันนี้ต้องใส่เยอะไหมคะ
หนึ่งช้อนก็ได้ค่ะ ครึ่งช้อนก็ได้ลูก ครึ่งช้อนก่อน พี่อามปั้นรอไข่มุกนะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวสักสองช้อนชาก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าเราใส่เยอะมันจะปั้นไม่ติดเหรอคะ
มันจะเป็นน้ำมากกว่าลูกค่ะ พวกนี้มันจะทำให้ช่วยติดกันอยู่แล้วนะคะ ขยำอย่างนี้เลยค่ะ ขยำอย่างนี้เลย ใช่ ขยำแรงๆเลย ปกติแล้วเนี่ยบอลตัวนี้ปั๊มใช้เครื่องปั่นนะคะ ในการปั่นก็จะง่ายมากเพราะมันจะละเอียดทุกอย่างเข้าไปในเนื้อเดียวกัน แต่อันนี้ปั๊มอยากให้เด็กๆทำกับมือจริงๆอะค่ะ
พี่ปาล์มคะมันดูยังไม่ติดกันจะต้องทำยังไงเหรอคะ
ใส่เนยถั่วเพิ่มเลยค่ะ เนยถั่วเนี้ยนะคะ
ได้ค่ะ
จะทำให้บอลของเราติดกันค่ะ
ประมาณนี้พอไหมคะ
ลองใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ขยำดูเสร็จแล้วค่ะ บอลของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาบอลนี้ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ในช่วงที่เรารอการทำช็อกโกแลตสำหรับเคลือบบอลของเรากัน
ค่ะ
ค่ะ
พี่ปาล์มคะแล้วมันมีวิธีอื่นที่จะทำบอลเหมือนกันไหมคะ
มีค่ะ เมื่อกี้เด็กๆค่อนข้างปั้นยากนะคะ อากาศบ้านเราอาจจะร้อนนิดนึงในการใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ปั๊มจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งให้เด็กๆปั้นง่ายขึ้น ก็คือว่าเราผสมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว ไปอยู่ในตู้เย็นสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเราก็กลับมาปั้นบอลใหม่ค่ะ เดี๋ยวปั๊มจะโชว์อีกวิธีหนึ่งนะคะ อ่ะ ไข่มุกเอาไปแช่ตู้เย็นลูก โอเค เดี๋ยวพี่ปามจะมาสอนคลุกแบบเร็วเลยนะคะ เพื่อที่ให้เด็กๆทางบ้าน ได้ปั้นกันง่ายขึ้น คลุกเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ นะคะ
เร็วมากเลยค่ะ
ใช่ เพราะจริงๆแล้วทำไม่ยากลูก แล้วก็ทำเร็ว แต่ว่าประเด็นคือตอนที่ปั้นนี่แหละ พี่ยามแนะนำว่าไปใส่ตู้เย็นก่อน เนยถั่วหรือพวกน้ำมันมะพร้าวเนี่ย เวลาไปเจอความเย็นปุ๊บ มันก็จะเกาะตัวมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะปั้นง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวพี่ยามทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เอาไปแช่ตู้เย็นกัน ไปกันเลยค่ะ
นะคะ นี่คือส่วนผสมที่เอาไปแช่เย็นก่อนปั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาลองปั้นกันดูนะคะ ว่ามันจะง่ายกว่าเดิมหรือเปล่าค่ะ
ง่ายไหมคะไข่มุก
ง่ายมากๆเลยค่ะแค่นี้ก็เสร็จตัวแล้ว
อย่างน้อยก็ไม่ติดมือแล้วใช่ค่ะ เวลาน้ำมันมะพร้าวนะคะ ไปเจอกับความเย็นในตู้เย็นปุ๊บ ก็จะแข็งตัวดีนะคะ
อันนี้มันง่ายกว่าอันที่แล้วมากเลยค่ะ ให้แนะนำให้ใช้อันนี้นะคะ
มันง่ายกว่ายังไงคะไข่มุก
มันก็ปั้นง่ายมันไม่ติดมือเหมือนอันที่แล้วเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเคลือบช็อกโกแลตเหมือนเดิม แล้วกลับไปแช่ตู้เย็นนะคะ กลับไปแช่ตู้เย็นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
พี่ปามคะ เราต้องทำอะไรต่อเหรอคะ
เราไปทำช็อกโกแลตเคลือบกันค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยจากเตาก่อน ในกรณีที่บางบ้านไม่มีไมโครเวฟนะคะ เราก็จะมาละลายเนยก่อน แล้วก็ใส่ผงโกโก้ค่ะ ใช้อุณหภูมิที่น้อยที่สุด เพราะไม่งั้นเนยจะ ไหม้ทันที ใช้นิดเดียวเนาะ เพราะเราจะ โชว์เพื่อนๆเดี๋ยวหนูคน นี่เดี๋ยวเราจะเห็นเนยละลายไหมเนี่ย เนยเนี่ยคุณสมบัติเวลาอยู่ข้างนอกก็จะเหลวนะคะ เวลาไปอยู่ในตู้เย็นปุ๊บมันก็จะแข็งตัว เพราะฉะนั้นจะทำให้บอลของเราเนี่ยกินง่ายขึ้นจับง่ายแล้วก็แข็งตัวเร็วด้วยค่ะ
ตอนนี้กลิ่นหอมเหมือนเนยที่ทาขนมปังเลยค่ะ จริงๆมันก็คือเนยเดียวกันนะคะ
เวลาเนยเหลวแล้วนะคะ เราก็ใส่ผงโกโก้ไป นี่
ใส่เยอะหรือใส่น้อยคะ
ใส่ประมาณสองช้อนก็ได้ลูก เพราะว่าใส่สองช้อนนะคะ กับเนยประมาณหนึ่งช้อน สองต่อหนึ่งค่ะ คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะคะ เพราะว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ประมาณหนึ่งนาที
ตอนนี้
อันนี้น่าจะได้แล้วเนาะ
ปิดแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วนี่มันเอาไปชุบกับบอลเราได้เลยไหมคะ
ได้เลยลูก อ่ะ ไข่มุก เลื่อนมาตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่อำเข้าไปเอาบอลนะ แล้วเดี๋ยวพี่อำมาโชว์ว่าชุบกับบอลแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เคลือบช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ลองว่าช็อกโกแลตแข็งปุ๊บก็เอาออกมากินได้เลยค่ะ
มาค่ะ หนูขอไปแช่ตู้เย็นนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ มาถึงวิธีที่สองที่จะทำช็อกโกแลตเคลือบกันนะคะ ไข่มุก วิธีที่สองคือเราจะใช้เตาไมโครเวฟนะคะ ง่ายๆเลยก็คือเราเอาช็อกโกแลตก้อนนะคะ ใส่เนยลงไปนิดนึง เนยนี่เราเพิ่มได้ทีหลังนะคะ ในกรณีที่เราคิดว่าเราจะเพิ่ม เพราะจริงๆแล้วทุกอย่างอะค่ะ เวลาใส่ในตู้เย็นปุ๊บ มันก็จะแข็งตัวนะลูก ช็อกโกแลตพวกนี้อ่า
แล้วเข้าเตาไมโครเวฟกี่นาทีเหรอคะ
หนึ่งนาทีค่ะ หนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็กด
สตาร์ทค่ะ
start ค่ะ ระหว่างที่รอเดี๋ยวปาล์มกับไข่มุกจะไปเตรียมบอลมาตั้งไว้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ร้อนไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ ไข่มุกลองคนสิ ไข่มุกคนอย่างนี้เลยลูก
ถ้าเราช่วยกันคนมันจะเสร็จไวนะคะ
<laughs> ไข่มุกหนูคิดว่าวิธีไหนง่ายกว่ากัน
วิธีนี้ค่ะ
ใช่
พี่ปามคะต้องเอาไปแช่เย็นหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องลูก ตอนเราเคลือบเรายังอยากให้มันเหลวอยู่
เราใช้ช็อกโกแลตแบบไหนก็ได้เหรอคะ
ใช้ได้สองรสนะคะ ดาร์กช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ ถ้าดาร์กช็อกโกแลตสำหรับเด็กนะคะ เราก็ใส่นมไปนิดนึงนะคะ ตอนใส่ไมโครเวฟ หรือไม่ก็ช็อกโกแลตนมก็ได้ค่ะ
และอันนี้เราต้องเอาไปใส่ตู้เย็นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่ตู้เย็นให้มันแข็งตัว คราวนี้แล้วก็อีกประมาณ สิบห้า นาทีหนูก็จะได้กินแล้วค่ะ ระหว่างที่รอโคโคนัทบอลที่นอนแช่แอร์อยู่ในตู้เย็นบ้านพี่ปาล์มนะคะ เราจะมาเปลี่ยน soft roll ให้เป็น
เบอร์เกอร์หมูระเบิดค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ปาล์มจะมาบอกนะคะว่าส่วนผสมในการหมักหมูของเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ที่แน่ๆเลยคืออะไรคะไข่มุก
มีหมูค่ะ
หมูสับค่ะ
มีไข่ค่ะ
ไข่นะคะ ใช้ฟองเดียวก็พอนะคะ กับหมูประมาณครึ่งกิโลได้ แล้วอะไรเอ่ยหนูรู้จักหรือเปล่า
อันนี้หอมค่ะ
หัวหอมใหญ่
อันนี้คือแครอทถั่วลันเตาและข้าวโพดใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ผักหลายสีลูก และอันนี้คืออะไรเอ่ย
น่าจะเป็น
ติ๊กตอกติ๊กตอกสิ
พริกไทยบดเหรอคะ
พริกไทยตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก่อนเข้ารายการไข่มุกถามพี่แฮมไปรอบแล้วว่าคืออะไรเอ่ย
มันคือซอสดำค่ะ
ซอสดำนะคะ ถ้าอยากให้ซอสดำเปลี่ยนเป็นซอสหวานให้ใส่มิรินลงไปนะคะ ก็จะกลายเป็นซอสหวานได้เลย อันนี้พี่แฮมผสม
มิรินคืออะไรเหรอคะ
มิรินคือซอสญี่ปุ่นลูกเหลืองๆนะคะเด็กกินได้ก็คือเวลาเรามาใส่ในซอสดำก็จะช่วยให้หวานขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ผสมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่แอมจะช่วยผสมทุกอย่างลงไป แล้วหนูช่วยพี่แอมขยำได้ไหม
ได้ค่ะ
หนูตอกไข่ใส่ลงไปเลยลูก
นี่ไม่แตกด้วย
โอเค โอ้โห
ดีใจสุดสุดชีวิตเลยค่ะ
โอ เคใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย โอเค ทีนี้เราจะมาหั่นหัวหอมกันไข่มุกเคยใช้มีดหรือเปล่าคะ
เคยค่ะ
โอเคทุกครั้งเวลาหนูใช้มีดเนี่ยหนูต้องมีสติมากๆเลยมือซ้ายจับให้มั่นนี่หนูใช้มีดปลายไม่แหลมนะลูกอ่ะโอเค อ่าหัวหอม
ค่ะ แล้วหั่นยังไงเหรอคะ
จับอย่างนี้ ใช้มีดหั่นลงไปอย่างนี้ถ้าหนูหั่นอย่างนี้อาจจะอันตรายจับลงไปปุ๊บแล้วก็หั่นเลย ขอให้หนูจับอย่างนี้นะลูกนี่วิธีจับไม่ได้ถูกต้องอ่าจับ ปุ๊บ หั่นลงไป โอเค ทีนี้ก็หั่นให้เป็นลูกเต๋านะคะเวลาหนูหั่นอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้หนูก็มาจับให้แน่นเลยแล้วก็หั่นอย่างนี้ไข่มุก มันก็จะเป็นลูกเต๋าละ
มันต้องใช้แรงหน่อยนะคะ
ใช้แรงได้ค่ะ
หมูมันนุ่มแล้วมันก็เย็นมากๆเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ หนูรู้ไหมไข่ที่เราใส่ลงไปเนี่ยช่วยให้หมูมันนิ่มขึ้นด้วยเวลาเราทอด
ค่ะ
โอ้ดูดีแล้วค่ะเดี๋ยวพี่อามดูซิใช้ได้แล้วค่ะใช้ได้เลยไข่มุกเราผสมหมูหมักเรียบร้อยแล้ว
หมักมันหมายถึงอะไรเหรอคะ
ค่ะ หมักหมายถึงว่าหลังจากเราผสมเนี่ยเราควรปล่อยทิ้งไว้นะคะอย่างหมูที่เรากำลังจะหมักเนี่ยควรจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วเราถึงจะเอามาทอดกันค่ะ
ค่ะ
และช่วงเวลาหมักนะคะขอแนะนำให้ใส่กลับไปในตู้เย็นนะคะเพื่อป้องกันแบคทีเรียที่อาจจะเกิดเพราะว่าอากาศร้อนค่ะ หมูเสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
เย็นเลยเปิดดูซิ ดูดีมากๆเลยไข่มุก
นี่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันทอดอย่างรวดเร็วนะดีไหมคะ
ได้ค่ะ
อันดับแรกเลยนะลูก
ต้องใช้ไฟแรงหรือไฟอ่อนนะคะ
ถ้าพี่ยามแนะนำเด็กๆนะคะเกือบทุกครั้งเลยพี่ยามจะบอกว่าพี่ปามจะใช้ไฟอ่อน หนูจะได้มีเวลาตัดสินใจหนูจะได้มีเวลาเรียนรู้ในขณะที่หมูหรือว่าอาหารอยู่ในกระทะมันจะได้ไม่ปะทุอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะใส่น้ำมันหมดเลยน้ำมันก็จะช่วยให้มันสุกนะลูก
เราควรใช้น้ำมันอะไรเหรอคะ
น้ำมันที่บ้านพี่ปามใช้เนี่ยนะคะก็จะมีน้ำมันมะพร้าว กับน้ำมันรำข้าววันนี้เราใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ
ค่ะ
หนูรู้ไหมทำไมพี่ปามถึงเลือกน้ำมันรำข้าว
ไม่รู้อะค่ะ
ค่ะเพราะว่าเวลาหมูสุกนะคะมันจะสวยมากเลยมันจะออกเหลืองๆนะคะพี่อามก็เลยเลือกน้ำมันรำข้าววันนี้ค่ะ
ค่ะ อุ๊ย
ไข่มุกจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำมันพร้อมที่จะใส่หมูหรือยังนะคะ แล้วก็เวลาเราดูไปที่กระทะห่างๆนะลูก หนูจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยก็จะเริ่มมีฟองนิดหน่อยขึ้นมานะคะ หรือว่าเริ่มมีการขยับตัวเราก็จะใส่หมูไปได้
ค่ะ
เวลาเราใส่หมูในขณะที่น้ำมันมีความร้อนเนี่ยก็จะทำช่วยไม่ให้หมูคาวด้วย
ค่ะ
นะคะ
ทำไมหนูเห็นมันเหมือนมีฟางผุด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 ออกมา
อุ้ยจริงเหรอคะ ถ้ามีฟองแปลว่าเราก็จะเริ่มใส่ไปได้ละ โอเค
พี่ปาล์มคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนหนูชอบเนื้อไก่อะค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่แล้วใช้ส่วนผสมนี้ได้ไหมคะ
ใช้ได้เลยค่ะ ใช้ได้ตลอดเลยสำหรับการหมักหมูง่ายๆเลยนะคะสำหรับเด็กค่ะ
ค่ะ
ใช้วิธีนี้ได้เลย พี่แอมจะบอกว่าเวลาเราเห็นว่าขอบขอบอะมันเริ่มสุกอะหมายถึงว่าเราพลิกได้นะ แปลว่าอีกข้างหนึ่งค่อนข้างสุกแล้ว
เพื่อนๆคะอยากบอกเลยว่ามันหอมมาก
<laughs>
อยากกินแล้วค่ะ
ใช่ ได้กินแน่นอนเลยค่ะไข่มุก แล้ววันนี้หนูได้เอากลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วย พวกเราก็ทอดหมูเสร็จแล้วนะคะ
ต่อไปเราจะมาประกอบร่างเป็นเบอร์เกอร์หมูระเบิ
หมูเบอร์เกอร์หมูระเบิด
ด
โอเค เดี๋ยวพี่แอมจะหั่น bun นะคะ soft roll นี่แหละ ให้เป็นสองฝั่งอย่างนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ของไข่มุก อันนี้ของพี่ปามครึ่งหนึ่งนะคะ พร้อมหรือยังคะ พี่แอมจะทำพร้อมหนูหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ที่เหลือหนูเป็นคนทำ
มันมีอะไรบ้างเหรอคะ
เอ่อ อันดับแรกนะคะ ที่เราจะต้องทาเลยก็คือเนยนะคะ ทาเนยก่อน
อันนี้เป็นเนยจืดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปกติผมใช้เนยจืดสำหรับเด็กๆนะคะ ลดโซเดียมด้วยนะคะ ทาซะสวยงามเลย โอเค ไข่มุกหาเสร็จแล้วนะคะ เพื่อความสวยงามนะ พี่อามก็จะจัดเรียงผักแคล แล้วก็พี่อามก็ใส่ผักกาดแก้วตรงกลาง ทีนี้เราก็จะใส่มายองเนสลงไปทีนี้เราก็มาเลือกหมู
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะ พี่อามจะเลือกหมูหนึ่งชิ้น ใส่ตรงกลาง ปุ๊บ แล้วใส่ซอสมะเขือเทศ ข้างบน เพื่อที่ซอสมะเขือเทศนะคะ จะช่วยยึดติดขนมปังที่อยู่ข้างบน ให้ไม่หล่นไปไหนค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เบอร์เกอร์แล้ว ของพี่อามซอสมะเขือเทศเยอะมากเลยดูสิ
<laughs>
<laughs> มาเลย
ของหนูตรงฝั่งนี้
สวยงามมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันทำอีกคนละหนึ่งชิ้น โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ทำเรื่อยๆเลย
เย้เย้น่ากินจังเลยค่ะ
ค่ะ เป็นไอเดียสำหรับเด็กๆทางบ้านแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ทำอาหารกินกันเองที่บ้าน ปาร์ตี้กันในครอบครัวดีกว่าค่ะ ช่วงนี้นะคะ หนูอยากชิมอะไรก่อนเลยลูก
หนูอยากชิมโคโคนัทบอลค่ะ
ได้เลยลูกชิมเลย โคโคนัทบอลน่ากินมากเลย เป็นของโปรดเด็กๆได้เลยนะคะ ร้านนี้คุณค่าทางอาหารเยอะจริงๆค่ะ เป็นของหวานได้ด้วย เก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยนะคะ อืม หน้าตาดีใจมาก อืม คำใหญ่ด้วย อร่อยเหมือนเดิมไหมคะ
อื
<laughs>
ม
โอ้โห
ช็อกโกแลตเนียนนุ่มมากค่ะ
ค่ะ แล้วผงมะพร้าวที่อยู่ข้างในอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยและมีคุณค่าทางอาหารเยอะจริงๆเลยค่ะ เริ่มจากของหวานเสร็จเรียบร้อยไปของคาว <laughs> ดูผิดสูตรนิดนึงนะคะ แต่ทานได้ค่ะ อ่ะ เบอร์เกอร์หมูระเบิดของหนู ลองกินเลยลูก กินเบอร์เกอร์ใช้มือได้เลย
จะกินแล้วนะคะ
<laughs> ตื่นเต้นทำท่าตื่นเต้นดีจังเลยอะ
โหคำใหญ่มากเลย
บีบเลยลูก บีบให้เข้าหากันเลย ให้พอดีคำเราได้
อืม
อร่อยไหม
เหมือนแฮมเบอร์เกอร์ที่ในร้านเลยนะ
อร่อยกว่าหรือเปล่า
อร่อยกว่าด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ
เนื้อหมูนุ่มมากๆเลยค่ะ
นุ่มมากๆเลยที่สำคัญเลย หมูชิ้นนี้เนี่ยทอดจากน้ำมันซึ่งไม่เกิดทรานส์แฟตนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยลูก ทำอาหารกินเองที่บ้านเนี่ยข้อดีเยอะแยะมากมายเลย คือเราได้เลือกด้วยว่าอะไรที่มีประโยชน์กับเรานะ ในขณะที่เรารอไข่มุกกินเบอร์เกอร์นะคะ ปั๊มจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นข้าวกับหมูเบอร์เกอร์ที่เหลือนะคะ เราสามารถเอามากินกับข้าวได้ด้วยค่ะ ลองกินดูค่ะ
อันนี้ข้าวสีน้ำตาลนี่ข้าวกล้องใช่ไหมคะ
เป็นข้าวกล้องค่ะ แล้วก็เป็นข้าวกล้องที่มีน้ำตาลต่ำด้วย
อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ หมูอันนี้ทำได้หลายอย่าง อร่อย เราเลือกวัตถุดิบที่ถูกต้องตั้งแต่แรกนะคะ เด็กๆก็จะมีสุขภาพดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยแน่นอน เพราะวัตถุดิบที่เราใช้เป็นวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ ภูมิใจจังเลยอ่ะ ไข่มุกกินอาหารโดยที่ผ่านการปรุงแต่งน้อยจริง
อืม หมูนุ่มมาก
ๆ ได้
เพื่อนๆเอาไปทำได้นะคะ หนูคิดว่ามันง่ายๆมากเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการ
Sanook Cook สนุกคิดค่ะ
พบกันวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย